สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม วันนี้ก็อยู่นอกสถานที่นะครับ อยากให้FC เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ข้างนอกบ้านนะ บรรยากาศดี ลมเย็นทุกคนเนี่ยดูมีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะพญานาคพ่นน้ำเหรอเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู เห็นไหมทุกคนก็เป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะเขาก็ประดับนะมีน้ำตกมีอะไรของเขานี่แหละ แล้วก็ลมเห็นไหมทุกคน ลมพัดจริงๆเมื่อกลางวันอากาศมันร้อนมากนะทุกคนแล้วแต่ตอนนี้มันโอ้แต่มันก็ยังอบอ้าวอยู่นะทุกคนขออนุญาต อาจจะมีแสงอยู่ด้านหลังหน่อยเนาะขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะพูดคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีเนาะก็จะมีเรื่องของน้องต้นข้าวเพราะว่า FC ชอบนะครับ ชอบผมคุยเรื่องราวของน้องต้นข้าวนะ แต่ช่วงนี้ก็รู้สึกจะเงียบๆซาๆลงไปนิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงที่อย่างที่ผมเคยพูดไว้หลายคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลช่วงหน้าเข้าพรรษานะไม่ใช่เทศกาลเนาะเป็นหน้าช่วงเข้าพรรษานะครับ แล้วก็ทำให้วงการนะครับ บันเทิงหรือวงการนักร้องนะครับ ตลกตลกก็เงียบพากันเงียบไปหมดเนาะทุกคนก็อย่างน้องต้นข้าวก็เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่เรียนหนังสือนะครับถ้ามีงานช่วงมีงานเขาก็จะเดินทางไปทำการแสดงนั่นแหละนะครับ ก็เป็นธรรมดานะก็มีเงียบบ้างมีช่วงที่งานเยอะบ้างอะไรบ้างนะก็เหมือนกันนะครับ ผมก็เหมือนกันเนาะเป็นธรรมดานะครับ แต่ที่สิ่งที่ <coughs> จะลืมไม่ได้เลยก็คือแฟนๆ FC นะครับหรือว่าแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ที่ให้การสนับสนุนของน้องต้นข้าวอยู่เนาะ ผมก็อยากจะบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะน้องต้นข้าวนะศิลปินท่านอื่นนะไม่ว่าจะเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นตลกนะชื่อเสียงนะครับ ถ้ามีชื่อแล้วมีชื่อเสียงแล้วนะก็อยากให้ เก็บชื่อเสียงตัวนี้ไว้นานๆนะครับผมเห็นหลายคนเนาะแม้กระทั่ง กลุ่มในเพื่อน ศิลปิน ตลกด้วยกันนะบางคน นะครับมีชื่อเสียงแต่ เขาเรียกว่าอะไรแต่ไม่มีผลงานนะครับ มีชื่อเสียงจริงแต่ จะ drop เรื่องของการรับงานนะครับ บางคนนะอันนี้พูดเฉพาะบางคนนะบางคนที่ ผมเคยเห็นเนาะบางคนอยากมีชื่อเสียงแทบตายนะครับ อยากมีชื่อเสียงแต่ก็ไม่มีปัญญาหามาเนาะทุกคนไม่มีปัญญาหาชื่อเสียงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เวลามีชื่อเสียงก็เก็บชื่อเสียงไว้ให้ดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะมีประเด็นนะครับหลักๆเลยเนาะ อย่าง เช่น นะครับมีชื่อแล้วนะครับดังแล้วนะครับ จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับมีงานก็รับงานนะครับมีงานก็รับงาน โดย เขาเรียกว่าอะไร ตรงต่อเวลานะฮะ นะครับ อันนี้สำคัญ ที่สุดนะครับ ตรงต่อเวลานะฮะรับงานแล้วไม่เบี้ยวงานนะครับ ผมเคยอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะว่า มีนะครับมีชื่อนะครับ เป็นศิลปิน ที่มีชื่อเสียงนี่แหละเนาะ ดังแล้วเบี้ยวงานมั่งนะครับ ไม่ไปไม่ตรงเวลา หรือ ปฏิเสธนะครับหลังจากที่รับงานไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะ แล้วไปรับงานที่อื่นอย่างเงี้ยรับงานที่อื่นโดยที่ที่อื่นให้ราคาสูงกว่าแล้วก็มาหักที่นี่อะไรเงี้ย นะครับอันนี้ ไม่สมควร ทำนะครับมันจะทำให้เสียชื่อนะครับรับงานซ้อนนะครับนี่ก็สำคัญเลยนะทุกคน นะครับรับงานซ้อนนะครับ ผมเองนะ ผม เท่าที่จำได้นะผมตัวผมเองนะผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะ ซึ่ง ตัวผมเองก็ไม่เคยทำนะเพราะว่าผมไม่ได้มีชื่อเสียงไง หรือว่ามีชื่อเสียงผมอาจจะไม่ทำก็ได้นะเพราะว่ารับงานซ้อนอย่างเงี้ย ผมก็เคยนะแต่ไม่เอานะครับผมรับปากคนนี้ไว้แล้วผมก็ไปคนนี้นะงานนี้มาที่หลังให้ได้เงินเยอะกว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องเห็นความสำคัญที่เรารับไว้แล้วนะครับ ที่สำคัญเลยเนาะถ้าเป็น คนที่มีชื่อเสียงนะอย่างเช่นน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการรับงานจะต้องมีการวางมัดจำนะครับ อย่างนี้ผู้จัดการนะครับของน้องเองก็คงเขาคงรู้นั่นแหละนะครับวางมัดจำ 30% ก็ว่าไปนะครับ การวางมัดจำเนี่ย ผมเนี่ยเคยสัมผัส นะครับ ตอนที่ ไปกับพี่นางสิริพรนะ ทางเจ้าภาพเขาจะ มัดจำไว้ 30% นะครับแล้ว มาถึงงานนะครับบางที 50-50 เลยนะก็มีนะทุกคน มาถึงงานปุ๊บ ให้ค่าตัว หมดเลยนะครับแล้วก็ค่อยทำการแสดงนะครับ นั่นคือ สิ่งที่ ศิลปินเนาะหลายๆท่านนะครับ ที่ส่วนใหญ่จะทำอย่างนี้เนาะแต่ว่า ศิลปินบางคนนะครับนักแสดงไม่ว่าจะเป็นตลกหรือเป็นนักร้องนะครับบางคนอาจจะใจดีอาจจะ มีความรู้สึกว่า กันเองอะไรเงี้ย <coughs> เป็นกันเองก็เลยไม่ได้เอะใจเนาะมันก็มีเยอะนะ ครับโดยเฉพาะ ศิลปินไม่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยรับปากอห่อหมกครับรับปากลอยๆไปอย่างเงี้ย นะครับวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้นะฮะ เดือน2เดือนนะครับโทรมาแจ้งนะครับมีงานบอกงานอะไรเงี้ยพอใกล้วันสัก1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ย1อาทิตย์เนี่ยโทรมาอีกแล้วนะครับเขายกเลิกไม่มีแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะทำให้ ทุกคนเสียบรรยากาศนะเพราะว่าทีมงานอย่างตลกเนี่ยมันไปหลายคนไง นะครับไม่ว่าจะเป็นตลกหรือจะเป็นนักร้องอะไรก็แล้วแต่นะบางทีเขามีทีมงานเงี้ยนะครับไปหลายคนนะครับบางทีเขาก็ลางานบางคนทำงานประจำอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับก็อยากจะฝากเอาไว้เนาะ นั่นแหละ สาเหตุที่อยากให้ ศิลปินที่มีชื่อแล้วคง รักษานะครับ เขาเรียกว่าความดังไม่คงที่นะครับความดีซิคงทนเนาะเพราะว่าเราก็ต้อง รักษาคุณภาพของเราไว้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปอะไรนะว่า ไม่เบี้ยวงานนะครับพอเรามีชื่อแล้วอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็รับงานซ้อนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็เป็นไปได้หมดเนาะมันก็คนเรามันคิดไม่เหมือนกันนะบางครั้งอันนี้มันบางที มันก็อยู่ทั้งสองมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมเจ้าภาพคนจ้างคนหานะครับมุมศิลปินเองนะครับ มุมนักแสดงเองนักร้องเองตลกเองเงี้ยนะครับก็อยากให้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ต้องจูนเข้าหากันนะครับว่า คนจ้างงานก็ อยากจ้างเงี้ยนะครับแต่บางคนมีชื่อไปแล้วเงี้ย <coughs> ก็จะเสียบางทีก็มีเสียเรื่องไอ้นี้นะทุกคน เสียเรื่องแบบอัพราคานะครับ จากเคยรับอยู่ประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ เขาเรียกว่าถือโอกาส นะครับถือโอกาสอัพตัวเองอัพราคาขึ้นโดยที่ ไม่ได้มองว่า คุยกันครั้งแรกเป็นยังไงอะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่เนาะ พอมีชื่อหน่อยอะไรหน่อยก็อัพเกินอัพจนเวอร์เกินเงี้ย มันก็มี ข้อเสียของบางคนนะครับบางคนที่อย่างที่ผมบอกไปมีชื่อนะครับบางทีเบิกก่อนอย่างเงี้ยนะครับเบิกแล้วเบิกอีกเงี้ยมันก็ทำให้เสียขบวนนะครับเวลาหลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้าจ้างอีกเลยเนาะ เจ้าภาพก็เข็ดแล้วไม่เอาแล้วโอ้ยมันโทรมาเบิกอีกแล้วเนี่ยเบิกนะครับ เบิกนู่นเบิกนี่นะครับปัญหาของ ศิลปินนะครับบางคนก็ นอกจาก ไปรับงานแล้วรับค่าตัวเสร็จแล้ว บางคนขอ สมมุติว่าเจ้าภาพจัดห้องไว้เนี่ย สมมุติว่าไปกันหลายๆคนเนี่ยก็เป็นทีมงานเนี่ยนะครับก็จะจัดห้องไว้2ห้อง3ห้องอะไรก็แล้วแต่เนาะ นะครับพอเสร็จตัวเนี้ย <coughs> บางที ไปขอเพิ่มอีกเนี้ยนะครับ ไปขอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขอเพิ่ม โดยที่ไม่เกรงใจนะครับเจ้าภาพอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็มีเช่นกันเนาะ นั่นแหละบางทีก็ทำให้ เจ้าภาพเขาเบื่อหน่ายนะครับบางทีเขาก็ ไม่อยากจ้างนะจ้างมาครั้งเดียวก็พอแล้วอะไรเงี้ยบางคนแบบว่า ขอไปทีเนี่ยเจ้าภาพก็ขอไปทีนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับ การแสดงหน้าเวทีนะครับอันนี้ในมุมของนักแสดงนะครับของนักร้องเองเนาะ การแสดงด้านหน้าเวทีนะฮะ รับงานมาแล้วนะครับ คนดูจะมากจะน้อยนะครับแต่ เทียบกับ นักร้องหรือศิลปินที่อย่างน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยเขามีคนดูเยอะอยู่แล้วนะครับ หน้าเวทีนี่ยังไงก็เยอะนะครับเพราะว่าน้องมีชื่อเสียงแล้วก็ ด้านหน้าเวทีเนี่ยนะครับ ก็ น้องทำได้ดีนะครับ ก็อยากให้ ศิลปินทุกๆคนนะครับคิดแบบว่าเวลารับงานแล้วนะครับก็อยากให้ทำการแสดงให้เต็มที่เนาะ ไม่ว่าจะ ร้องเพลงหรือนักแสดงตลกนะครับ จะร้องเพลงจะอะไรก็เล่นให้เต็มที่นะครับแสดงให้เต็มแม็กซ์นะครับให้แบบว่าให้คุ้มค่านะครับกับเงินที่เจ้าภาพเขาจ้างเราเนาะเพราะว่าเจ้าภาพเขาก็อยากเห็น ผลงานของเราไงนะครับ มันก็เป็นธรรมดานะทุกๆคนก็ อยากโชว์นะบางคนก็อยากโชว์หน้าเวทีนะครับแต่บางคนก็ ใช้เวลาลากยาวนะครับยาวเอาให้แบบว่าเต็มอิ่มนะครับให้ หายอยากเลยนะ ให้เล่นให้เต็มที่เลยทุกคนนะครับอันนี้เท่าที่ผมได้ สัมผัสมาเนาะแล้วก็มาเล่าให้ FC ได้ฟังนะว่า คนเรานะพอบางคนนะมัน บางทีก็ไม่ได้ประมาณตัวเองนะบางทีก็คิดว่า <coughs> มันก็มีนะแบบคิดว่าตัวเองดังอ่ะคิดว่านะ คิดไปเองว่าตัวเองดัง แค่บางคนดังในระดับหนึ่งแต่ก็มองว่าตัวเองดังในระดับสูงนะครับก็อยากอัปเกรดราคานะครับ ขอนั่นนี่นั่นเพิ่มอะไรเงี้ยบางทีมันก็ทำให้คนจ้างบางทีก็ดูว่าเขามองว่าเอ้ยให้แค่นี้อะไรเงี้ยขอแค่นั้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ในมุม ของศิลปินนะครับอันนี้มันเป็นบางคนนะมันไม่ใช่ทุกคนนะ เห็นไหมบางคนมีชื่อ จนทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ชื่อมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับไม่มีผลงานนะฮะก็มันก็หายสาบสูญไปนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ รักษา นะครับชื่อเสียงนะครับคนอยากดังคนอยากมีชื่อนะครับก็อยากมีแทบเป็นแทบตายนะฮะ ทำไมไม่เป็นเราอะไรเงี้ยบางคนคิดนะ โอ้ยดังขนาดนี้นะครับโอ้โหถ้าเป็นเรานะอะไรเงี้ยเราจะรักษาไว้ให้ได้อย่างดีแต่ อย่าลืมว่า อันนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับ เราอย่าไปมองว่าคนนั้นดังแล้วเป็นอย่างนี้คนนี้ดังแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับ วันหนึ่งสมมุติเรามีชื่อเสียงขึ้นมาเราดังขึ้นมาอย่างเงี้ย เราอาจจะลืมตัวเองก็ได้นะครับเราอาจจะ ไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจคิดไว้ก็ได้นะอันนั้นก็เป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องไม่ประมาทนะครับ ในการ ดำเนิน ชีวิตเส้นทางของ นักแสดงนะครับ หรือว่านักร้องนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง ให้คงเส้นคงวานะครับ ต่อหน้าก็ ทำอย่างนี้นะครับ ลับหลังก็ทำอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในวงการแบบนี้นะมันไม่กว้างนะครับ มันแคบๆนะครับ มันเห็นมันรู้นะฮะสมัยนี้ยิ่งมีโซเชียลนะทุกคน นะครับ มีโซเชียลต่างๆนานานะครับใครทำดีไม่ดีเนาะโซเชียลเนี่ยมันฆ่าเราได้นะทุกคน นะครับ มันฆ่าเราได้ มันสร้างเราได้ มันก็ฆ่าเราได้นะโซเชียลเนี่ยนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโซเชียลใช่ไหมใครทำสิ่งไหนอะไรยังไงบางทีมันไม่มีใครเห็นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับโลกโซเชียลมันเยอะนะครับ <coughs> ใครเห็นใครเจอถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นนะครับกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยมันสารพัดที่จะเห็นนะครับ บางทีทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะฮะอย่าประมาทนะครับในการใช้ชีวิตนะครับ ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ เพราะฉะนั้น ก็สิ่งที่ ตัวเราเองนะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็อยาก จะทำในสิ่งที่แบบ ให้ FC นะครับได้เห็นบางที FC เห็นแต่เบื้องหน้านะครับ ที่ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยนะเห็นแต่ในกล้องเงี้ยเห็นแต่ที่นั่งดูนะครับ แต่เบื้องหลัง เบื้องลึกเบื้องหลัง ไม่มีใครเห็นนะครับ เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเบื้องหน้าดีนะ ถ้าเบื้องหลังไม่ดีนะครับ เดี๋ยวมันก็มี อะไรหลุดออกมาเองนะครับ มันก็ตามสื่อโซเชียลเวลาเรามีชื่อแล้วนะครับ เวลามีคนติดตามเยอะๆนะครับ อย่าง FC ติดตามเยอะแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบางที <coughs> ความดีอย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่ได้ไปทำออกกล้องนะครับ บางทีเราทำ ไม่ให้เห็น ก็ได้นะครับผม โอเค บางทีก็ทำให้เห็นก็ดีนะครับ บางทีใครจะคิดว่าสร้างภาพถ่ายคลิป แจกเงินแจกข้าวอะไรเงี้ย ถ้ามีนะ ถ้าผมมีนะครับ ถ้าผมมีผมก็อาจจะทำอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันก็แล้วแต่ใครจะคิดนะมันก็ทำได้นะ ถ้ามีผู้สนับสนุน ถ้ามีสปอนเซอร์ ถ้ามีคนดูเยอะ มีผู้ติดตาม หลายๆแสนคนเงี้ย แล้วมีคนดูเยอะเงี้ย ทำให้เรามียอดวิวเยอะนะครับ เราก็อาจจะมีเงินทุนนะครับ ไป แจก คน ยากจนผู้พิการอะไรก็เป็นไปได้หมดนะ ถ้าเกิดมันถึงวันนั้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะ ความดังไม่คงที่แต่ความดีมันก็คงทนครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ว่าจะเป็นทาง ฝ่ายผู้จ้างหรือ ศิลปินนะที่ กำลังมีชื่อเสียงอยู่นะครับหรือว่ากำลังมีชื่อเสียงใหม่หรือมีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะบางคนก็ มี FC ติดตามเยอะอะไรเงี้ยเนาะแต่เราก็ไม่อยากให้ ชื่อเสียงหายไปเนาะเราก็เสียดายเนาะคนที่ สร้างชื่อมาเนาะกว่าจะมีชื่อเสียงกว่าจะได้ชื่อขนาดนี้เนาะทุกคนมันไม่ง่ายเนาะ บางคนก็ มาเร็วก็ไปเร็วก็มีนะทุกคนอย่าคิดว่า มันไปไม่เร็วนะมันก็มีนะทุกคนมาง่ายไปง่ายนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะมีชื่อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นอกๆข้างนอกเนาะผมก็ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรก็ฝาก FC ด้วยนะครับขอบคุณ FC ที่ ให้กำลังใจบอยซังชวนยิ้มนะครับทุกๆคลิปนะครับก็เป็นการพูดคุยประมาณนี้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะไปถ่ายคลิปสถานที่แบบไหนเพราะว่าคอนเทนต์ผมก็เป็น แนวนี้แหละนั่งพูดนั่งคุยนะครับกับ FC นะครับ FC ก็คอมเมนต์พูดคุยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ